ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เจ้ารถคันแดงคันนี้ต้องออกมาโลดแล่นบนถนนสักที หลังจากใช้เวลาทำมามากกว่า สิบ ปี งานนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าช่างทำช้า หรือไอเรากันแน่นะคะ ที่ทำจนลืม แต่รอบนี้พร้อมแล้วค่ะ ถึงจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องขับไปซ่อมไปอยู่บ้าง แต่ก็ต้องลองเอามาลงสนามจริงเท่านั้น ถึงจะได้รู้จักรถและก็เข้าใจรถจริง ๆ ค่ะทริปนี้นะคะ เราเลยเลือกการเดินทางแบบง่ายๆ ใกล้ๆเลย ให้เข้ากับสไตล์รถของเรา มีเวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมงเท่านั้น เราเลยเลือกไปกันที่หาดทรายแก้ว อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ จะพาทุกคนนะคะไปนั่งชิลๆริมทะเล เล่นน้ำทะเลกัน และตบท้ายด้วยการไปหาอะไรอร่อยๆกินกันที่ตลาดกลางคืนสัตหีบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ออกไปซิ่งกันเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกันนะคะกับช่อง Precha is Happy นะคะ วันนี้เรามาเปิดกันที่มอเตอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างมอเตอร์เวย์กำลังเดินทางกันไปที่สัตหีบค่ะทุกคนและข้างหลังเรานี้นะ
อ่า
ทุกคนก็อาจจะแบบ เอ๊ะทำไมไม่ใช่สีเขียว วันนี้นะคะได้เอาเจ้า Toyotacelica นะคะ มาออกทริปแบบจริงจังว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ทะเลสัตหีบนะคะ ชิลๆเป็น Onedaytrip อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาแวะซื้อของนะคะ ซื้อนู่นซื้อนี่กินกันบนรถนะคะ ไปค่ะทุกคน
ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศรถคันใหม่ไหมแตกต่างจากเดิมๆไหมรู้สึกว่าตัวเองเตี้ยลง
เอาจริงๆคนอื่นก็มองเป็นรถเก่าอะแต่ว่าสำหรับเราคือเป็นรถคันใหม่แหละครับเราคันนี้ก็ได้ตั้งชื่อแล้วชื่อไอแดงไปเลยเพราะสีมันแดงเหลือเกินนะฮะ
เออ มีถามเพื่อนๆไปเหมือนกันนะว่าชื่ออะไรดีแต่สุดท้ายแล้วเออชื่อไอแดงแล้วกัน
ใช่ครับ
เพราะเราก็เรียกกันมาตั้งแต่ตอนทำเนอะว่าไอแดงไอแดง
ใช่ใช่ คือเป็นรถคันนี้มี story มายาวนานมากคันนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเช่นเป็นเข็มขัดอย่างนี้ที่ไม่รับเพราะมันเสียอยู่นะครับทุกคน เห็นว่าเราก็กำลังจะทำให้มันสมบูรณ์แบบกัน
อืมคือซื้อสายเข็มขัดมานะคะแต่ตัวล็อกพัง
ใช่
<laughs>
เออนี่แหละครับลักษณะของรถเก่าแล้วกว่าจะเสร็จแต่ละคันนะครับ
ตอนนี้ก็คือ วันอาทิตย์นะคะทุกคน คนก็แอบเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
ที่จุดพักรถนะคะ
นะฮะ
แต่ว่าสิรู้สึกว่ามันแบบแปลกประหลาดจากนั่งปีชามากตรงที่มันเตี้ยมากสิไม่เคยนั่งรถเตี้ยขนาดนี้มาก่อน
ใช่ เช่นพอเราขับอ่ะเหมือนล้อคนอื่นอ่ะเหมือนอยู่ตรงหน้าเราอ่ะ
เหมือนเราจะโดนเหยียบ
เออ
ปกติล้อเราคือนี่คืออยู่บนหน้าคนอื่น
<laughs>
<laughs> ฟ้าก็ครึ้มมาเลยนะคะ อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะ เราน่าจะถึงจุดหมายปะ
อ่า
สัตหีบเนาะ
เราน่าจะเกินเราน่าจะชั่วโมงครึ่งครับ
เกินเหรอ ตายแล้ว
ประมาณนั้น
แต่จะได้แสงเย็นพอดีนะ ไปนั่งชิลๆริมหาดกันดีกว่า
อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำหน่อย
เออ บรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคน คือแบบว่า แน่ๆ โดนแน่ๆ ตกแน่ๆนะคะ แต่ว่าก็มันไม่เหมือนฟ้าครึ้มเท่าไหร่ มันเหมือนฝุ่น เพราะว่าทุกอย่างมันดูขมุกขมัวไปหมดเลย แล้วก็ข้างๆภูเขาที่เราเห็นนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝุ่นหรือว่าเป็นหมอกหรืออะไรนะคะ ตอนนี้บรรยากาศงงมาก แล้วก็พอจะเห็นแสงนิดหน่ หวังว่าเราไปถึงทะเลเนาะน่าจะมีแบบ แสงให้เรานะคะ แล้วก็หวังว่าฝนจะไม่ตกค่ะ แต่รถเยอะมากจริงๆเนาะวันนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้ฝนตก อะไรมันจะขนาดนั้นชีวิตจะเที่ยวแบบว่า เวลาอยากจะไปเที่ยวให้ฝนไม่ตกมันก็ตกนะคะ เวลาอยากให้ฝนตกนะคะ เที่ยวมันมันมันไม่ตกนะคะ
อ่า
ก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงนะคะ สัตหีบนะทุกคน จุดหมายของเราวันนี้ก็คือไปที่ไหนคะ
หาดทรายแก้วครับ
อ่าซึ่งหาดทรายแก้วอ่ะเราอ่ะเคยไปแล้วประมาณคลิปที่สามของช่องเลยเออใครเคยดู
ใช่
เราเอาปีชานะคะ ไปกางเต็นท์แบบตรงริมชายหาดเลยนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
เออแล้วก็แบบว่าสวยมากแล้วก็ประทับใจเนาะวันนี้มีโอกาสคืออยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะลุ้นๆเหมือนกันว่า ว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเที่ยวได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสัตหีบเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ชายหาดสวยๆเนี่ยเยอะมากเพราะว่าเขาอยู่ภายในภายใต้การแบบปกครองของแบบทหารเรืออะไรอย่างงี้ใช่ก็ค่อนข้างมีแบบหาดที่น่าสนใจหลายหาดนะคะ
สวยๆเพียบเลย การดูแลของทหารอ่า ครับผม
แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่หาดทรายแก้ว
ว่าสมัยที่เราถ่ายคลิปหาดทรายแก้วหาดเดียวดีอ่ะเรายังจำคอมเมนต์ได้อยู่เลยครับว่าแล้วถ่ายอะไรครับเนี่ย คลิปดูมึนหัวมากๆ <laughs> ซึ่งเคยแล้วที่ผมกลับไปดูเออมึนจริงๆครับเพราะสมัยนั้นเราแบบว่ายังไม่รู้เทคนิคการถ่ายอะไรเงี้ย
ถ้าใครอยากมึนหัวนะคะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ไปดู
เดี๋ยวไปลิงก์มาเลย
เตรียมพาราเลยถ้ากลับไปดูคลิปนั้นอะ
<laughs> เมาแน่นอน
ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งทางแล้วนะคะ ก็นั่งลุ้นกันมาตลอดทางเลยค่ะ แต่ถือว่าไอ้แดงเนี่ยทำได้ดีเลยค่ะ ไม่มีอาการงอแงเลย จริงๆแล้วนะคะ เราต้องเรียกว่าลุงแดงด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเจ้า Celica Toyota ที เอ ยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีเลยค่ะ ซึ่งมีอายุมากกว่าปีชาถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้แดดมาแล้วนะคะทุกคนสงสัยจะเป็นใจนะคะ เราจะได้เจอแดดนะคะ ที่ทะเลนะคะ
พอดีเลยครับ
น่าจะเป็นคนละมุมกันเนอะ
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยดูครึ้มๆนะคะ พอมาฝั่งนี้ก็คือแบบว่าจ้าเลย แล้วก็ตอนนี้เส้นทางที่มานะคะ คือแบบว่าเขียวมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าทางด่วนจะเท่าไหร่
ขึ้นมาจากอ่า รามอินทราอ่า สวัสดีครับ
สามพันบาท
ลุ้นเลยครับว่าเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้าบาท
มีร้อยห้าสิบบาทครับ
หมดตัวแล้วนะ
หมดตัวแล้วเราถึงโดนปล้น
ให้หมดตัวเลย
ครับ
ไปค่ะ ไป พอแดดออกปุ๊บนะคะ ตอนนี้ร้อนเลย เกิดอาการร้อนขึ้นมา
พอขับ Celica ก็ต้องแต่งตัวแบบเขาเรียกว่า เราให้ดูเป็นคนหน่อย
คนคะมาจากกรุงเทพถ้าจะมาสัตหีบนะคะ ก็คือขึ้นทางด่วนมาลงทางด่วนมาขับต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมาถึงตัวสัตหีบเลยถือว่ามาง่ายมากๆนะคะ ก็อาจจะไกลกว่าการไปบางแสนพัทยาหน่อยนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้ความสงบทะเลสวยอ่ะ
อืม
ก็คือแบบว่าสิ่งแนะนำที่นี่เลย
คิดว่าถ้ามาทะเลอีกรอบหนึ่งก็ต้องมาที่เนี่ย
ใช่ค่ะตอน
แบบ Onedaytrip มาถึงแล้วศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับเป็นโรงเรียนชมพลทหารเรือ
ชุมพลไหมล่ะ
อ่าชุมพลครับเหมือนเราต้องซื้อบัตรนี่ใช่ไหมเราจำได้อยู่
ซื้อตรงนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วมาครั้งที่แล้วที่เรามาปุ๊บเราก็มาซื้อ
ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในนี้เลยค่ะทุกคน
อ่า
โอเคค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะต้องมาแลกบัตรประชาชนก่อนนะคะ คือเราต้องทิ้งบัตรประชาชนไว้ที่นี่ใช่ไหมจำไม่ได้ละ
รู้สึกว่าใช่
จริงเหรอ แล้วเราก็ต้องกลับมาเอางี้
ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อ โอเค
เพราะว่ามันอยู่ในเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในโรงแบบสถานที่ราชการ
อ่าห้ามชาวต่างชาติอยู่บนหาดเกินเวลาหกโมงนะคะ
อ่า อ่า
เราก็ต่างชาตินะคะ ดูจากสีผม ก็พูดไทยไม่ค่อยได้เพิ่งฝึกได้สามวัน
โอ้ย หนัก
ก็คือสามารถแลกบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตก็ได้นะคะ ไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ปะ
จำไม่ค่อยได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
อ๋อน่าจะไปซื้อก่อนทางเข้าจำได้แล้ว
อ๋อใช่
อืม ใช่ เดี๋ยวให้คุณลิขิตนะคะ ลงไปแลกบัตรประชาชนทิ้งไว้นะคะ แล้วก็น่าจะมีค่าเข้านะคะ แต่ว่าสีคุณคุณว่าค่าเข้าเหมือนเราไปจ่ายตรงก่อนที่เราจะเข้าหาดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่านี้เราเข้ามาที่ เข้ามาที่อะไรอะเข้ามาที่กองทัพเรือนะคะ เราก็ต้องแลกบัตรเข้ามาก่อน
เรียบร้อยนะครับนี่ก็แลกบัตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวขาออกปุ๊บเราก็คืนบัตรตรงฝั่งตรงกันข้ามแค่นั้นเลย
แล้วเขาจะเอาบัตรเราไปไว้ฝั่งโน้นเหรอประชาชน
ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละครับ
อันนี้คือเป็นบัตรชั่วคราว ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ในค่ายทหารกัน
จำได้ว่าข้างในสวยมาก
แดดมาพอดีเลยทุกคนดูสิ
อะไรจะลงล็อกขนาดนั้นนะ
คือแบบโชคดีมากๆ บรรยากาศในค่ายค่อนข้างร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกัน
ก็บรรยากาศดีดี
อุ้ยตรงนี้มีแบบว่า น้ำถ้าเป็นบ่อบัวจะสวยมากแต่เป็นบัวที่แบบว่าไม่ค่อยมีแล้ว ร่มรื่นมากค่ะทุกคน
เป็นระเบียบ
เออเหมือนเราอยู่ในอุทยานอะไรอย่างนี้เลย จากข้างในนะคะทุกคนคือแบบว่าสบายมากๆ มีมินิมาร์ทด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาแวะซื้อของกินอะไรอย่างนี้เนาะเอาเข้าไป
กินแบบ ที่ชายหาดแต่ว่าเหมือนที่ชายหาดก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอาหารขายอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีที่พักด้วย
ใช่ครับ
โอ้บรรยากาศชิลๆข้างในนี้
เราขับมาเรื่อยนะครับ เราก็มาเจอจุดซื้อตั๋วนะครับ นี่ตอนนี้เราคนขี่กำลังไปซื้ออยู่ เป็นยังไงบ้าง นี่คือใบละเท่าไหร่
ห้าสิบบาท ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นเด็กสิบบาทเองใช่ปะ
อ่า
สิบบาท
ใช่
เด็กนี่คือหนึ่งถึงสิบสองขวบนะคะสิบบาทก็สองคนก็ร้อยหนึ่ง หาดทรายแก้วเลี้ยวซ้ายมีคาเฟ่ด้วย น้ำทะเลฟ้ามาก
ฟ้า โคตรดีอ่ะ
สวยเลยอ่ะ มีเรือเต็มเลยมีคนไม่มี banana boat ด้วยเธอ
อืมกิจกรรมเขาแข็งแรงแล้วที่เนี่ย เราจำได้มาครั้งที่แล้วที่เรามาแบบพวกเป็นคาเฟ่อะยังดูแบบ ดูแบบ modern อ่ะ
เออครั้งที่แล้วเรามาคาเฟ่เพิ่งจะเปิดแบบ
ใช่
แบบ grand opening เลยอะ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วเดี๋ยวเขาตรวจบัตร
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
โอเค
ไว้ครับ
จริงๆอ่ะใครที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะมาซื้อตรงนี้ก็ได้ตรงทางขึ้นนะคะแต่ว่าเราอะซื้อมาแล้วเราส่งตั๋วให้เขาแล้วก็ขับขึ้นไปได้เลยเส้นทางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นเขานิดหน่อยนะ
อ่า
คือด้วยความแบบว่าสิว่าที่หาดมันสวยอะเพราะมันอยู่แบบหลังเขาอีกทีนึง
ถูกต้องครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราโค้งไปแล้วก็ลงเขาอีกทีนึงมันก็จะถึงหาดนะคะทุกคน
เนี่ยแล้วก็ถ้าเราดูจากในแผนที่นะครับ มันเป็นหาดที่แบบว่าแล้วไม่มีเกาะอะไรมาบังอ่ะ เหมือนถ้าเราไปหาดสออะไรเนี้ยก็จะมีเกาะมาบังอยู่นี้
คือเรามองไปเห็นทะเลโล่งๆเลย
อ่าใช่ครับผมไอเกตับนะครับ
เรามาดูกันว่า Celica จะสามารถ ขึ้นได้หรือเปล่าแต่มันก็สบายป่ะเธอ
ใช่รถนี่ไม่แล้วไม่อยากจะโม้ว่าคันเนี้ยคือคือกำลังเครื่องเขาเหลือๆครับผม แล้วผมบอกเลย เดี๋ยวไว้รีวิวดีกว่า ว่าอะไรอะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าขึ้นขึ้นเขาขึ้นอะไรก็สบายๆเนอะ
ใช่ครับแทบแทบจะไม่ต้อง change เกียร์ลงเหมือนปีชาเลยอ่ะ
แล้วขึ้นไวกว่าปีชาด้วย
เพราะแรงม้ามันเยอะกว่า
อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง วี หก สองพัน ซีซี อ่า
โอ้สองพัน
ใช่แล้วก็เป็นหกสูบด้วยครับ
ปีชาคือพันสามอ่ะ
พันสามแล้วก็เป็นสี่สูบ
อืม บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนว้าว ขึ้นมานิดเดียวเองนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มันเริ่มเป็นทางลงแล้ว ตอนนี้จะถึงแล้วนะคะโอ้โหรถเยอะมากแต่ว่าคนน่าจะเริ่มทยอยกลับหรือเปล่า
ผมว่าเทียบกับวันอาทิตย์รถแค่นี้ก็กำลังดีนะ แบบว่ามันไม่ได้เยอะเกินไป
ใช่ตรงไปก่อนไหมอุ้ยอุ้ยอนาคอนดาทุกคน
โอ้ยแล้วคอนด้าอะไรล่ะ
มันขึ้นมาจากทะเล
วรนุชครับ
มันขึ้นมาจากทะเลค่ะทุกคน
โอ้โห แล้วมัน
เชี่ยตัวใหญ่มาก
เหมือนเพิ่งกินอะไรมาด้วยน่ะ
เออมันลงไปกินปลามาแล้วเนี่ย
ดูพุงใหญ่ๆยังไงไม่รู้
โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้ลงน้ำไปแล้ว อ๋อน้ำจืดอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตัวโคตรใหญ่อ่ะน่ากลัว
ไหน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวลงไปเดินสำรวจกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนขับมา งงๆเหมือนกัน แต่เหมือนตอนนั้นอะที่เรามาเขาก็เปิดให้แคมป์แล้วปะ
เออเหมือนว่าเขายังไม่เปิดแบบว่าเป็นทางการใช่
ตอนนั้นเราก็ เออแต่เราขออนุญาตเขาพี่ทหารเขาก็ให้ให้เรานอนแคมป์ป่ะเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า
จัดไปตื่นเต้นแล้วครับทุกคน
ไป พร้อมเลยนะคะ
ล็อกละ ไอแดงนะครับก็พาเรามาถึงสัตหีบจนได้นะครับนี้ก็จริงๆเป็นทริปที่แบบว่าขับมาด้วยความกังวลใจนิดนึงเพราะว่าจริงๆทุกคนเห็นเราไอแดงกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเข้าอู่ทุกวันเลยครับแล้วก็วันเนี้ยเรียกว่าพร้อมแล้วแล้วคุณสีนั่งมาเป็นยังไง
อืม โคตรเซ็งค่ะ บอกเลยว่าสีแล้วนั่งโคตรเซ็งเลยค่ะ มันดังมากได้ยินก็ไม่ได้ยินช่วงล่างก็ไม่ดี
ใช่ เหมือนว่าท่อมันดังนะคันนี้
แต่งหน้าไม่ได้อะคือคือนั่งแล้วคือสิแต่งหน้าไม่ได้อะคือเขียนคิ้วคิ้วเหินไปนู่นเลยอะถึงหน้าผากอะค่ะ คือแบบช่วงล่างยังไม่ค่อยดีนะ มันก็เป็นการทดสอบด้วยเพราะว่าแค่ลิขิตขับไปหน้าปากซอย บางวันก็โทรมาหาสีแล้วว่าแบบรถมีปัญหา
เขาเรียกว่านี่แหละครับคือเสน่ห์ของรถเก่าอ่ะเวลาทำอ่ะเราต้องมานับหนึ่งใหม่กับเราให้หมดนะเพื่อเราเพื่อความสบายใจแต่ว่าบังเอิญว่าเราไม่มีตังค์ไงที่แบบว่าจะทำทีเดียวเสร็จหมดทุกอย่าง
อะไรอย่างงี้ อืม
เราก็ค่อยๆทำไปครับทุกคน
เออแล้วเราก็เป็นการพูดว่าค่อยๆทำไปรู้ปัญหาแล้วค่อยแก้แต่จริงๆคือไม่มีตังค์ <laughs> แต่ว่าก็เก่งนะพามาถึงนี่ได้เพราะจำได้ว่าตอนนั้นเราไปเทสกันที่เขาใหญ่เนาะ
อ่า
ก็คือกลางเขาเลยค่ะความร้อนขึ้น
ความร้อนขึ้น
<laughs> สิเพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าเขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคำขวัญชายหาดนะคะชายหาดส่วนตัวชายหาดแห่งจินตนาการ
เอาวะ
โคตรเท่
เราไม่ธรรมดา โอ้แสงดีมากเลยครับทุกคน ไม่ได้เห็นทะเลมานาน เราไปแต่เขากัน
ใครเล่นน้ำนะคะทุกคนที่นี่ก็คือมีห้องน้ำอาบน้ำฟรีนะคะ สามารถมาใช้บริการกันได้หลังจากเล่นน้ำนี่เมื่อกี้เราก็ย้ายรถมาอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่รู้คุณลิขิตจะเล่นน้ำหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวชีจะสั่งอาหาร แล้วก็นั่งกินชิวๆนะคะ มาทะเลทั้งทีก็ต้องกินยำนะแซ่บๆเมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวเรารอนะคะ ให้เขาไปส่ง แล้วก็นั่งกินดูพระอาทิตย์ตกดินชิวๆนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะก็คือเราสั่งอาหารแล้วแล้วคุณป้าเขาก็จะให้ธงมาสีม่วงเบอร์สิบเอ็ด <laughs> เป็นชื่อร้านใช่ไหมคะกับเบอร์ แล้วก็ให้เราไปปักไว้ที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปส่ง ตรงที่เราอยู่นะคะ ฟีลลิ่งเหมือนกรุ๊ปทัวร์ เออเฮ้ยแก้ผ้าแล้วออกไวมาก
ร้อนครับคือผมมาที่นี่เพื่อมาเล่นน้ำทะเลครับผม
คือเขาให้ธง
ทริปนี้ผมบอกเลยว่าแบบอยากย้อนมาเด็กอีกสักหนึ่งครั้ง
ก็คือสิมาเพื่อพาเขามาเล่นน้ำพาลูกมาเล่นน้ำก็คือให้ธงมานะคะ เพื่อที่จะเอามาปักไว้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาอ่านมาส่ง นี่เราก็เอากล่องมาเนอะแล้วก็ feeling มาวันนี้เหมือนมาปิกนิกนะคะ ก็เตรียม เตรียมน้ำเราตั้งใจจะ แบบมาทำกิจกรรม outdoor แบบนี้ก็คือเตรียมขวดน้ำของตัวเองมานะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์กล้องอะไรไว้ในนี้ก็เป็นกล่องใส่ของเปลี่ยนมาเป็นโต๊ะเดี๋ยวให้คุณลิขิตไปเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวสิจะนั่งกินชิวๆตรงนี้แหละค่ะ
สดชื่น โคตรดีรักทะเลครับ มาคุณซีนะครับผมบอกแล้วให้เอาชุดมาไม่ยอมเอามาก็นั่งร้อนๆไปครับเรา แช่น้ำสบายใจ
อาหารมาแล้วค่ะทุกคน ยำแอนหมูนะคะโอ้โหเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อืม อร่อยจะจะบอกว่า อาหารค่อนข้างแอบแพงนิดนึงนะคะหรือมันราคาปกติ แต่เราสั่งมาสองอย่างก็คือสามร้อยกว่าบาทแล้วค่ะก็คือคิดว่าน่าจะแอบแพงนิดนึงแต่ว่ามันก็ราคาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะทุกคน แต่ว่ารสชาติดีมากเลยอะ เผ็ดด้วย
สั่งอะไรมาครับ
คอหมูย่างกับยำเส้นแก้วเผ็ดด้วย
โอ้โหเอาว่ะ
ใช่ เดี๋ยวมากินก่อนเล่นเสร็จยังอะ
หิวแล้ว เสร็จแล้วเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวมานั่งกินดีกว่า
อร่อยนะ
จริงมันก็ดูไม่แพงเพราะว่าตัวมันใหญ่มากเลยอะ
ทะเลของแท้ๆนะโอ้โหกุ้งเบอร์เริ่มขนาดนี้เลยเหรอ
ดูหมูเธอเยอะอยู่ นั่งรอรอดูทะเลเหรอ นั่งรอรอเหรอ
อากาศกำลังร้อนมีลมเบาๆนะฮะ ก็ดี
ทุกครั้งเวลาที่ได้ออกมาแคมปิ้งหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราที่ลืมไม่ได้เลยก็คือขวดน้ำพกพาค่ะ ที่นอกจากจะสะดวกสบายแล้วยังได้ดื่มน้ำได้สดชื่นตลอดเวลา แถมยังช่วยลดพลาสติกได้อีกด้วยค่ะ รอบนี้นะคะ เราใช้ขวดน้ำพกพาของเจ้า bottlebottle ค่ะ เป็นรุ่น Hydro X ที่มีดีไซน์ที่สวยนะคะ สามารถเปิดฝาดื่มได้ สอง แบบค่ะ ทั้งแบบยกดื่มหรือว่าจะใช้แบบดูดน้ำก็ได้ค่ะ เป็นดีไซน์ที่มีเฉพาะในของ bottlebottle เท่านั้นเลยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่ประทับใจพวกเรามากที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณก้นขวดค่ะที่สามารถเปิดออกได้นะคะ มีช่องเก็บของที่เป็นสัดส่วนเก็บยาวิตามินหรือว่าลูกอม ที่สำคัญเนี่ยตัวกั้นช่องถอดออกได้ค่ะ ทำให้เก็บของที่มีชิ้นใหญ่ขึ้นได้ด้วยค่ะ และขนาดเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายขนาดเลยค่ะ มีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ออนซ์ สามสิบสอง ออนซ์ แล้วก็ สี่สิบ ออนซ์ แต่ที่เราเลือกใช้กันจะเป็นขนาด สามสิบสอง ออนซ์ และ สี่สิบ ออนซ์ค่ะ ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับพกพาไปทำกิจกรรม outdoor แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีสีให้เลือกหลากหลายสีเลยค่ะ แล้วก็หลากหลายดีไซน์ เพื่อนๆที่สนใจหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ และยิ่งช่วงโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ ทาง bottlebottle เขาได้นำคูปองส่วนลดเนี่ยมาแจกให้ได้ช้อปปิ้งกันด้วยค่ะ
ได้เวลา ไปเดินตลาดดีกว่า ไม่รู้มีที่ไหนบ้าง มาครับ ไอแดงลูกพ่อ เยี่ยมมากทริปนี้ ไป let's go
ไม่ว่าจะมาที่นี่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ การได้เห็นกลุ่มเพื่อนนะคะ และครอบครัวที่พากันมานั่งปิกนิกริมทะเล พักผ่อนในวันหยุดมันช่างเป็นความสุขง่ายๆที่แสนจะพิเศษค่ะ เราเดินทางออกจากหาดทรายแก้วตั้งใจจะไปที่ตัวอำเภอสัตหีบซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะเพราะได้ยินมาว่าที่นั่นเนี่ยมีร้านโรตีเจ้าเด็ดอยู่ค่ะ มาทั้งทีก็ต้องไปลองสักหน่อยค่ะ
ตรงค่ะ เรามาที่เทศบาลเมืองสัตหีบกันต่อนะคะ
บรรยากาศช่วงหัวค่ำในเมืองสัตหีบนะคะ ถือว่าคึกคืนมากเลยค่ะ ผู้คนนะคะต่างออกมาทำกิจกรรมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะคะ หาอะไรกินนะคะ เดินเล่นนั่งเล่นกันบริเวณลานสาธารณะริมทะเลค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบเก้าอี้นะคะ แล้วก็หยิบกีตาร์ออกมานั่งเล่นกัน ก่อนที่จะไปหาอะไรกินกันที่ตลาดโต้รุ่งค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นกีตาร์ดีกว่า
แต่ว่าทะเลคือมองไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เป็นไรเราฟังเสียงคลื่นก็โอเคละ เสียงคลื่นซัดสาดนะบอกไป
นี่ค่ะ น้องก็มาเปิดหมวกที่นี่
แล้วต้องหาค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ
จริง มันก็จะเป็นลานโล่งๆอะค่ะ จริงๆมันมีลานยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ แต่ว่าตรงนู้นคนเยอะมาก แล้วก็เลยมานั่งเหงาๆตรงนี้กันสองคน
วันนี้นะฮะ ช่องเราเป็นโอกาสพิเศษมากมีนักร้องกิตติมาศักดิ์นะฮะเดี๋ยวคุณสี่จะมาร้องเพลงกับผมละสักหนึ่งบทเพลง
ใครบอกวะ
เราบอกเอง
คิดไปเอง
<laughs> มาเอาเลย
คุณจะร้องเพลงอะไร
คุณอะไรเราจะร้องเพลงอะไร
ไม่ เลือกเลย ร้องได้ทุกเพลง
เอาคิดว่าบรรยากาศนี้เพลงเธอคือของขวัญดีกว่านะครับของสิงโตนำโชคครับผม เธอเจปะ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ทุกคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ปะดับปะเพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ปะดับปับฉันจะจะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันจะยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอจนหมดใจที่ฉันมี
ไม่ตรงกันสักท่อน
Baby I love you ปะดะปะปะ Baby I love you ปะดะปะปะปะดุมปะเดปะดุมปะดี ดีดาดีดาดาเป็นการร้องแบบหลุดลิขสิทธิ์นะครับ ว่าถ้าเธอเป็น
รถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน
หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ทุกคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ประดับปะเพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ประดับปับฉันจะจะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันจะยืนอยู่ตรง นี้
ไม่ใช่เพลงเต้นเหรอ
เธอจนหมดใจที่ฉันมี Baby I
love you
love you
เขินเขาบอกรักฉันทุกคน มันต้องมีอีกท่อนหนึ่งนะ
จบแล้ว
จะไม่ให้ใครทำร้าย
จบ
เธอ
ประมาณนี้พอ
ใช่ไหมมาสัตหีบเราอ่ะเราไม่คิดว่าจะมีคนทักแล้วเพราะว่าเราขับไอแดงมาซึ่งมาเจอพี่เป็นเจ้าถิ่นสัตหีบนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะพี่เข้ามาทักวันนี้ใช่ปีชาไหมครับผม
จะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้
เพราะว่าเราจำได้
อ่า
แม่นมากเห็นกีตาร์รู้เลยว่าต้อง Precha is happy แน่นอน
ยินดีมากครับที่ได้เจอครับผม
นี่แล้วก็ พี่เขาเป็นสายมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น บี เอ็ม มีอยู่สิบคันในประเทศไทยนะ
แปดแปด
แปดคันโอ้โหแค่แปดคันนะครับ
พี่เขาคือคันที่เก้า
ใช่กับคันที่สิบหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ โอเค
เราก็ต้องมอบสติ๊กเกอร์ครับผมเป็นสติ๊กเกอร์ของความสุขนะครับผมแล้วก็ไอ้สติ๊กเกอร์เนี้ยไปติดรถคันไหนแล้วรถคันนั้นก็จะมีแต่ความ happy ครับพี่
นี่เลยนี่เลยอยากได้มากเลยผม
ให้คนละสองแผ่นเลยครับ
ครับ
ผมดูใน channel Prechaishappy ตลอด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน
สุดๆเลยอันนี้เจ๋งมาก ดูตลอด
เราไปที่ไหนก็เจอแต่มิตรภาพนะครับ
ใช่ค่ะใช่
บ้านเราสวยงามครับแล้วก็ไปลองไปเที่ยวดู
แต่ว่าสวยจริงค่ะ พอมาทะเลก็จะนึกถึงมาเที่ยวสัตหีบนั่นแหละ เพราะว่ามันเงียบกว่า
มาครับเดี๋ยวแลก contact ไว้ครับเดี๋ยวป้ายยาให้สุดๆ
เลย
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ก็ก่อนกลับนะคะ เราได้คำแนะนำจากเจ้าถิ่นนะคะ ที่บังเอิญเจอนะคะ พี่จอยกับพี่โน้ตนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก พี่เขาแนะนำให้มาเดินตลาดโต้รุ่ง อย่างน้อยก็มีตลาดให้เราเดินวะวันนี้ <laughs> ตลาดโต้รุ่งที่สัตหีบนะคะเขาบอกว่าให้ลองกินทับทิมกรอบเต้าหวยหรือเต้าถึงนะ
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
แสดงว่าเราต้องหาที่จอดแล้วก็เดินดีกว่า
ใช่ แล้วก็มีโรตีด้วยจะกินทุกอย่างเลย แล้วก็หลับนะคะ แล้วให้คุณลิขิตขับรถกลับบ้าน
ไม่ได้เลยครับผมขับมากลับมาแล้วคุณต้อง
เพราะว่าตอนมาเขาบอกว่าขากลับฉันต้องขับ แล้วดูสภาพหนังตาฉันด้วยนะคะตอนนี้พร้อมหลับสุดๆ
ร้านข้าวต้มก็มีนะโอ้ยอยากกินโหบรรยากาศคือแบบคึกคืนมากนะคะทุกคน
เรามา จัดเป็น โรตีกันนะครับผม ปกติกินแต่ที่นครนะครับเรามากินที่นี่หน่อยสิ นี่
นี่เป็นโรตีตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์เก้าเหมือนไหมคะ
คือคือคุณลุงตัวจริงเลยนะครับ เหมือนไหมครับเหมือน เพราะว่าเราสมัยก่อนคือฝรั่งมาก็กินอย่างเงี้ยเดินกินเป็นแบบ ขนมแล้วก็ขนมอะไรครับ โรตี
นึกถึงบ้านปะ
แต่ไม่เหมือน คือโดดเด่นมาก
ไม่เหมือน ไม่เหมือนภาคใต้อะ
อืม อร่อย
เป็นไง
อร่อย
รสชาติดี
มากครับ
กรอบ นี่ทุกคน ก็เจอทับทิมกรอบกับน้ำแข็งใสเข้าไปอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วแสดงว่าคุณจะตีตั๋วนอนแน่ๆ
ไม่ เราจะต้องเป็นหมูที่แข็งแรงหมูที่เป็นโรคเบาหวาน ก็ทริปนี้นะคะก็คงจะต้องปิดเพียงเท่านี้นะคะเป็นคลิปสบายๆชิลๆนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบเห็นบ้างว่าเราก็ชิลเป็น
เที่ยวแบบสบายเป็นนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราไม่ใช่ลำบากตลอด
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำมากๆนะคะสัตหีบนี่นะคะอาจจะไม่ได้พูดถึงไอแดงมากมายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอามาทดสอบว่าไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเสียหน้า
อ่า โอเค ใช่ครับ เพราะเดี๋ยวมีทริป อ่ารีวิวแยกอีกทริปหนึ่งนะฮะ
เออไม่ไม่อยากพูดเยอะด้วยเพราะแบบว่าเออมันจะรอดไม่รอดอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวเสียหน้านะคะเพราะว่าแค่ไปปักซอยวันก่อนก็ ก็ร้องไห้แล้ว
โอเวอร์ไป
เออ
อะไรฮะก็คือเดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นไอแดงไปอยากให้เราไปทำอะไรกับไอแดงไปเที่ยวสไตล์ยังไงไปที่ไหนลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวไอแดงแบบจัดเต็มให้ทุกคนดูกัน
แน่นอน ครับ
ไปกลับบ้าน
ไป